เสียงพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยหน่อย <Yeah. S 1> ขอเสียงประชาชนทุกคนผู้เป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดของประเทศนี้หน่อย <Yeah. S 1> ขอดังๆให้ดังไปถึงพวกผู้ที่ไป็นศัตรูกับประชาธิปไตยหน่อย <Yeah. S 1> เอาดังดง <Yeah. S 1> ขอบคุณทุกคนมากนะคะก่อนอื่น ต้องแนะนำตัวก่อนเบนจาแสงจันนะคะอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลค่ะก่อนอื่นนะคะจะพูดอะไรอยากจะขอขอบคุณทุกท่านก่อนค่ะขอบคุณเพื่อนร่วมทางทุกคนที่เดินทางมาด้วยกันในวันนี้ขอบคุณอาสาสมัครทุกคนที่เดินร่วมทางมาด้วยกันกับพวกเรา ขอบคุณเครือข่ายสมาชิกพักการเมืองทุกๆคนที่เดินทางมากับอนาคตใหม่และก้าวไกลในวันนี้ขอบคุณคนที่อยู่เบื้องหลังขอบคุณคนที่อยู่เบื้องหน้าทุกคนที่ตลอดระยะเวลา6ปีที่ผ่านมาเดินร่วมทางมากับพวกเราในวันนี้และดิฉันต้องบอกว่าดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมากและไม่เคยรู้สึกเสียใจเลย ที่ได้เดินร่วมทางบนถนนสายประชาธิปไตยนี้กับพี่น้องประชาชนทุกคนกับเพื่อนร่วมทางทุกคนที่เดินมาด้วยกันบนเส้นทางสายนี้ค่ะ<า>ทุกท่านคะดิฉันทราบเป็นอย่างดีวันนี้พวกเรามารวมตัวกันอยู่ที่นี่ด้วยความรู้สึกที่หลากหลายเป็นอย่างมากหลายคน รู้สึกท้อแท้หลายคนรู้สึกสิ้นหวังหลายคนรู้สึกเครียดแค้นและหลายคนก็ขับแค้นใจอย่างมากในเวลานี้มันเป็นความขับแค้นที่ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาพวกเราต้องอยู่ท่ามกลางการต่อสู้ที่เรื้อรังยาวนาน กลอมปราบแค่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยออกมาต่อส <"P Carney. S 2> ู้ทางการเมืองเพื่อนเราหลายคนต้องลีภัยทางการเมืองและอีกหลายคนที่ต้องถูกขมคู่ขู่ฆ่าและยัดข้อหาคดีที่ร้ายแรงที่สุดพี่น้องเราหลายคนวันนี้ยังต้องถูกจองจำถูกจำขังและถูกขังลืมอยู่ในเวลานี้ค่ะ ้องคะสิ่งที่พวกเขาทำคือการใช้ศาลใช้กระบวนการยุติธรรมในการยุบพักการเมืองยุบพักการเมืองที่เป็นที่หลอมรวมทั้งความคิดความเชื่อและความฝันของพวกเราทุกคนไม่เพียงเท่านั้นค่ะเขาใช้กระบวนการยุติธรรมในการบดขยี้ทุบทำลายพวกเรา อย่างไม่เหลือเยื่อใยอย่างไม่ใยดีมาตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาค่ะแต่ต้องบอกกับทุกคนแบบนี้ค่ะว่ามาถึงนาทีนี้ขอทุกคนอย่าท้อแท้ท้อไหม,ไมอ,อย่าเส้นหวังเส้นหวังหรือเปล่อาอย่าเสียใจขอทุกคนอย่าเสียใจค่ะวันนี้ พวกเราเดินทางมากันไกลมากแล้วและไม่มีทางที่จะย้อนกลับไปเป็นเหมือนในอดีตอีกดิฉันต้องบอกกับทุกคนแบบนี้ค่ะว่าเวลาที่เหลือต่อจากนี้พวกเรายังมีภารกิจและยังมีความฝันที่พวกเราจะต้องทำร่วมกันภารกิจและความฝันที่ต้องเดินไปข้างหน้าภารกิจและความฝันที่เรียบง่ายที่อยากจะเห็นสังคมที่ดีกว่านี้ ภารกิจและความฝันที่เรียบง่ายที่อยากเห็นสังคมที่ก้าวหน้ามากกว่านี้ภารกิจและความฝันที่อยากจะเห็นสังคมที่เสมอภาคและเท่าเทียมและนี่คือภารกิจที่พวกเราจะทำร่วมกันทำให้ได้ไม่ได้คะ่ะทำให้ได้ไม่ได้ไขอเสียงดังๆหน่อยทำให้กันได้หรือไม่ได้ าพวกเราทำให้ได้ยุบกูอีกกี่ครั้งก็เลือกมันไปอย่างนี้ละก็จะสนับสนุนกันไปอย่างนี้ใช่หรือเปล่าถ้าพวกเขาถ้าพวกเขาอยากให้เราเส้นหวังพวกเราต้องมีพลังใช่ไม่ใช่อย่าทำให้มันคิดว่าการยุบพักครั้งนี้จะสำเร็จถ้าพวกมันอยากเห็นเราเศ้้าเรา ถ้าพวกมันอยากเห็นเราหยุดเดินพวกเราจะวิ่งไปข้างหน้าใช่หรือเปล่าถ้าพวกมันไม่ยอมให้เราคิดพวกเราจะคิดให้มากกว่าเดิมใช่ไหมถ้าพวกมันบอกว่าให้พวกเราหยุดให้พวกเรายอมจำนนพวกเราจะลุกขึ้นสู้ด้วยกันมา ไปได้วยกันอนาคตอยู่ในมือของพวกคุณทุกคนประวัติศาสตร์อยู่ในมือของพวกเราทุกคนสู้ไปได้วยกัน